สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเครื่องมือนะครับ อันนี้คือเครื่องมือนะฮะตัดท่อ PVC นะครับ แล้วตัดยังไงให้ถูกต้องนะครับ มาดูกันเลยครับ ปกตินะฮะเราจะตัดกันแบบนี้เลยนะครับ ตัดแบบนี้เลยนะ ใช้ตัวเหล็กเนี่ยกดเข้าไปใช่ไหมครับ แล้วก็ดัน สังเกตไหมครับ ว่าท่อมันจะเบี้ยวนะครับ เนี่ยพอตัดออกแล้วนะฮะปลายท่อมันจะเบี้ยวนะฮะท่านผู้ชม เนี่ยเราเวลาไปตัดหรือว่าไปต่อท่อหรือไปต่อข้อต่ออะไรเงี้ย มันจะทำให้น้ำรั่วซึมได้นะครับ เนี่ยการตัดที่ถูกต้องนะฮะ เดี๋ยวมาดูการตัดที่ถูกต้องนะครับ หรือว่าคนอื่นถนัดแบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่ได้ว่ากันนะฮะ การตัดที่ถูกต้องนะครับ นี่ครับ ให้ตัวเหล็กนะฮะเกาะเข้าไปก่อนนะครับ นี่เกาะเข้าไปประมาณนี้นะฮะ แล้วก็หมุนนะครับ หมุนท่อนะฮะ นี่นะครับ ก็จะได้ท่อที่กลมนะครับ แล้วก็ไม่รั่วนะครับ เนี่ยเทคนิคง่ายๆครับ แค่นี้เองฮะ ง่ายไหมครับ เนาะการใช้ที่ตัดท่อ PVC นะครับ นี่ฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ